สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับKruPorจ้อหุ้นนะครับ มีคนถามมาเยอะครับว่าระบบเทรดหุ้นด้วย MACD หรือที่เรียกว่า MACD เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายในโครงสร้างนะครับง่ายๆนะแล้ววิธี การเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือ เมื่อเรามีโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งอย่างเช่นโปรแกรม MetaStock นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ว่าเรียนง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ มันอาจจะไม่ใช่โปรแกรมที่ดีที่สุดหรอกนะ แต่ว่า ทำให้เรานั้น สามารถจะพิสูจน์อะไรได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นผมอาจจะเปิดหุ้นมาสักตัวลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไปหา MACD มาจากในเครื่องนะครับ ซึ่งมันมีอยู่แล้ว MACD มันเป็น indicator ของโลกที่ใช้กันอยู่แล้วนะครับนะไม่มีว่าเป็นใครเป็นคนไม่ได้เป็นของใครนะคือก็ทำมาแล้วนะครับ มีคนทำมา พวกเราก็นำมาใช้กัน อันนี้ก็คือเป็น indicator ของเครื่องเลยนะครับ ผมจะขยายนะครับให้ดูชัดๆนะครับว่า MACD มันคืออะไร นะผมจะเอามาอีกอันหนึ่งนะเขาเรียกว่า exponential เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ เราจะมาถอดนะถอดรหัส นะฮะก็คือ moving average นะครับนะเอา moving average มาวางไว้ที่ราคาหุ้นนะครับเป็น 12 วันแบบ exponential นะแล้วก็ x แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ สองเส้นนะครับ เราต้องมาวาง 2 เส้นนะครับ เส้นหนึ่ง12 วัน อีกเส้นหนึ่ง26 วันนะครับ แบบ exponential นะฮะ แล้วเราก็ใส่สีนะให้ดูชัดเจนหน่อยหนึ่งว่าเส้นนี้เป็นเส้นสีเขียวนะครับ อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นสีอะไรดีสีชมพูไหม อีกเส้นเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ เส้นสีเขียวนี่ให้เป็นเส้นระยะสั้น 12 วันให้เอาเป็นเส้นประ นะครับ คราวนี้เรามาดูครับ ว่าแท้จริงแล้ว MACD คืออะไรนะครับ ผมจะขยายให้เห็นชัดๆนะครับนะ เส้นที่เป็นเส้นสีชมพูกับสีเขียวเส้นประอันนี้เป็น moving average exponential 12 วันกับ 26 วันนะครับ ส่วนข้างล่างเป็น indicator MACD สำเร็จรูปที่เขาใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ นะผมจะให้ดูครับว่า ตรงนี้ เรามาดู ตรงนี้กันก่อนนะฮะจะเห็นว่าในตำแหน่งที่เวลาที่เส้น MACD ตรงนี้นะครับเหนือศูนย์ผมให้เป็นเส้นสีเขียวแล้วกันนะครับ เวลาที่เหนือศูนย์เนี่ย เหนือศูนย์เนี่ยนะครับก็คือ คุณจะเห็นว่าตำแหน่ง exponential 2 เส้นมันตัดกันไปเลย คือเส้น 12 วันตัดขึ้นนะครับ ตัดเส้น 26 เป็นตำแหน่งเดียวกันเลยกับการขึ้นไปเหนือศูนย์ แล้วคราวนี้เรามาดู ในตำแหน่งที่ ในตำแหน่งที่เขาตัดต่ำมาศูนย์แล้วตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตอนที่หลุดศูนย์เราจะพบว่า ตำแหน่งนี้เนี่ย นะครับผมให้เป็นสีแดงเห็นว่า exponential คือเส้นประซึ่งเป็น12วันตัดลงมานะตัดเส้น26วัน เพราะฉะนั้นคุณเริ่มเห็นอะไรไหมครับ แท้จริงแล้ว indicator MACD ที่ หลายคนเรียกกันเนี่ยมันก็คือ ในหนึ่งมันก็คืออะไรครับ exponential 2เส้นนี้ตัดกันนะถ้าตัดขึ้น เป็นสัญญาณถ้าตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อตัดลงเป็นสัญญาณขายเรามาดูตรงนี้ ในตำแหน่งนี้เป็นสัญญาณซื้อนะครับ เพราะนั้นเส้นตรงนี้ตัดขึ้นนะฮะเส้นประตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อ MACD ตัดเหนือศูนย์เพราะฉะนั้น MACD ก็คือเป็นเส้นอะไรครับ เป็นเส้น เส้น12วันลบด้วย26วัน นะครับ มันก็จะกลายเป็นค่า MACD เส้นสีเขียวข้างล่างตรงนี้นะข้างล่างตรงนี้แล้วก็มีค่ามากกว่า0กับต่ำกว่า0นี่คือโครงสร้างหลักของ MACD คือตรงนี้ แล้วบางคนสงสัยว่าอะไรเส้นประนี่คืออะไรเส้นประนี่เป็นเส้น exponential 9วัน นะครับเวลาก็ใช้ยังไงนะเวลาก็ใช้ก็ต้องมาใช้อยู่ข้างล่างไม่ได้สนใจข้างบนนะครับหมายความว่า เส้นสีเขียวตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อระยะสั้น แล้วถ้าตัดลงก็เป็นสัญญาณขายระยะสั้น เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจไหมครับตอนนี้ว่า แท้จริง MACD นั้น มันมี2ระบบซ้อนกันอยู่ คืออันแรกเป็นระบบเทรดระยะสั้น กับอีกหนึ่งอันเป็นระบบเทรดระยะกลางแล้วกันผมให้คำจำกัดความว่าระยะกลาง ดังนั้นถ้าใครก็ตามนำสองสัญญาณนี้มาใช้ร่วมกันนะครับ จะเกิดปัญหาความสับสนเพิ่มขึ้น เพราะว่าแต่ละตัวจะมีปัญหาของตัวเองอยู่แล้ว แล้วถ้านำสองอันมา merge กัน มันก็จะมีปัญหาคือสั้นกับกลางอ่ะ เอาสองน้ำเหมือนน้ำกับน้ำมัน มารวมกันมันจะรวมกันไม่ได้ นะครับ หรือถ้าใครรวมกันได้ก็ลองรวมดูกันครับ แต่ที่สุดคุณก็จะเจอทางตันอยู่ดี เพราะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ คุณจะเทรดระยะสั้น หรือจะเทรดระยะกลาง ถ้าคิดตรงนี้ไม่ออก คุณใช้ MACD ไปคุณเสร็จแน่ นะครับ คราวนี้ ถ้าคุณเทรดระยะสั้นคืออะไรครับ คุณก็ซื้อที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปขายเมื่ออะไรครับ เมื่อตำแหน่งสีเขียวมันตัดลงมานี่คือเทรดระยะสั้นนะครับ แล้วซื้อใหม่เมื่อไรซื้อใหม่เมื่อมันตัดกันใหม่อีกครับนะ แล้วก็ขายเมื่อมันตัดกันอีกนะฮะเนี่ย อย่างตำแหน่งเนี้ยล่าสุดเนี่ย อย่างเงี้ยระยะสั้นคือซื้อในตำแหน่งนี้ นะซื้อได้เร็ว แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังไม่ขายนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออะไรครับสัญญาณสีเขียวตรงนี้ตัดเส้นศูนย์ขึ้นไปก็คือเป็นสัญญาณซื้อเพราะนั้นมันจะถูกซื้อที่ตำแหน่งนี้ในระบบระยะกลาง เพราะนั้นคุณต้องแยกให้ออกนะครับอย่าพยายามนำสองระบบนี้มาปนกันเป็นอันขาด นะถ้าปนเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอทางตันแล้วกันนะครับนะฮะ คือบางคนบอกว่าเอ้ยงั้นเราก็ซื้อด้วยระบบระยะสั้นแล้วไปรอขายระยะยาวเดี๋ยวก็มีปัญหาครับเพราะ2ระบบนั้นยังไงก็ต้องมาขัดกันในบางเวลาอยู่ดีนะครับเพราะมันเป็นคนละอย่างกันข้างในมันไม่ใช่อย่างเดียวกัน นะผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจผิดว่ามันคืออย่างเดียวกัน นะครับเอาละคราวนี้เมื่อผมมีอย่างนี้แล้วเนี่ยทำไงต่อ ผมลองเอาสูตรเข้ามาเอา Meta Stock มันมีความสามารถเปลี่ยนให้เป็นสูตรเขียวแดงได้จาก indicator ตัวนี้ นะครับ เช่นผมจะทำสูตร MACD มากกว่า0กับน้อยกว่า0มันก็คือหลักการเส้นสีเขียวทะลุ0กับต่ำกว่า0เป็นซื้อขาย สมมุติผมไปทำสูตรสูตรหนึ่งนะ ชื่อว่า MACD ข้างในไม่มีอะไรครับสัญญาณซื้อผมแค่นี้เองครับนะ buy เมื่อมากกว่า0นะครับ นะผมจะลองใช้งานดู add tag เข้าไปนะครับใช้งานจะพบว่านี่คือการเกิดสัญญาณซื้อขายในแบบฉบับของ MACD นะครับ คราวนี้ ผมจะมีการพิสูจน์เปรียบเทียบผมจะเซฟหุ้นตัวนี้ ให้ไปเป็น ชาร์ตอีกตัวหนึ่งนะที่ชื่อว่า STPI นะครับตัวที่ 2แล้วกันนะครับ เพราะนั้นผมก็จะไปเปิด ตัวต้นฉบับมา เอามาคู่กันนะครับ นั้นผมก็จะได้เอาแบบแนวนอนเอาแบบคู่กันแบบนี้แล้วกันนะครับ นะเพราะนั้นทางซ้าย เดี๋ยวผมเอาสูตรออกก่อนนะครับ ที่แท้สอบ เพราะนั้นเนี่ยทางขวาเนี่ยเป็นตัวที่เราทำกันเมื่อกี้นะครับคือเอาสูตร MACD พื้นๆใส่ลงไป นะส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเป็นตัว STPI เหมือนกันนะครับ เราล่นเข้ามา ก็จะเหมือนกันแล้วนะครับมีความเท่ากันแล้วนะครับเราล่นเข้ามาพอเราล่นเราจะเห็นว่าสัญญาณซื้อขายไปครับในตำแหน่ง buy สมมุติสีเขียวตรงนี้ แล้วก็สัญญาณขายที่ตรงนี้ จะเห็นว่าเนี่ยคือมันตัดเหนือศูนย์แล้วก็ตัดต่ำกว่าศูนย์มันเลยเป็นเกิดสัญญาณสีเขียวที่บริเวณตรงนี้นะครับขึ้นมา แล้วทุกๆอันก็จะเกิดสัญญาณลักษณะสีเขียวนะครับเหนือศูนย์แล้วก็ตัด นะครับเรายังไม่คุยถึงสัญญาณระยะสั้นที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับนะคราวนี้ กรณีว่าเราอาจจะไปทำสัญญาณระยะสั้นอยู่ข้างในอย่างเช่น เราทำเพิ่มสีเข้าไปนะครับเพิ่มสีเข้าไปเอา สั้นเนี่ย MACD นะครับ add tag เข้าไป นะครับ Attack MACD เพราะนั้นสูตรทางซ้ายเนี่ยจะเป็นการผสมเอาสีผสมเข้าไปนะครับนะเอาสีผสมเข้าไป ผมขยายเฉพาะตัวซ้ายให้คุณดูก่อน เราจะพบว่าในสัญญาณสีที่ซื้อก่อนเนี้ยมันจะตรงกับการตัดกันเห็นไหมฮะ นะแล้วก็เวลามันตัดลงคุณจะเห็นเกิดเป็นสีน้ำเงินเนี่ยผมใส่เป็นสีน้ำเงินไว้ แล้วถ้ามันเกิดเส้นตรงนี้มันตัดขึ้นระยะสั้นมันตัดขึ้นก็จะเป็นสีฟ้า นะครับแล้วเมื่อ สีเขียวนะฮะสีเขียวเนี่ยตัดศูนย์เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อ ของ MACD นะถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นสัญญาณซื้อของอะไรครับ ของระยะสั้นนะ เพราะนั้นสัญญาณขายระยะสั้นซื้อขายระยะสั้นต้องอะไรครับคุณต้องซื้อสี ฟ้าแล้วไปขายที่สีน้ำเงินนะครับ เข้าใจไหมฮะถ้าคุณจะเล่นระบบระยะสั้นต้องซื้อสีฟ้าอันแรกแล้วก็ไปขายสีน้ำเงินอันแรก นั่นคือจบ1ชุดครับ อย่าพยายามไปผสมกันระหว่างสีเขียวกับแดงน้ำฟ้ากับน้ำเงิน นะครับนะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องได้นะครับเดี๋ยวคุณจะหาทางไปไม่เป็นไม่ใช่เลยหรอกนะครับ แล้วคราวนี้ถามว่าคุณควรจะเทรดระยะสั้นดีไหมครับ คำถามนี้ควรไหมนะต้องมาขายชุดนี้อย่างเงี้ยระยะสั้นเล่นระยะสั้นเงี้ยดีไหม นะครับถ้าถามผมผมก็ตอบว่าไม่ดี เพราะอะไรถ้าคุณทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับ ย้อนกลับมาครับ ระบบระยะยาวระยะกลางจะซื้อตรงนี้ แล้วไปขายตรงนี้ซึ่งมันกำไรเยอะมากเห็นไหมครับระบบระยะกลางกำไรเยอะมาก แต่ถ้าคุณเทรดตรงบริเวณนี้แบบระยะสั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะซื้อขายนะผมจะซูมจุดให้คุณดูนะฮะ คุณก็จะมีการซื้อขายซื้อขายบ่อย การซื้อขายบ่อยจะนำมาซึ่งอะไรครับอาจจะทำให้คุณไม่ได้ซื้อต่อนะครับ อาจจะไม่ได้ซื้อกลับต่อครับคือซื้อขายซื้อขาย คุณลองคิดดูครับซื้อตรงนี้ครั้งเดียวแล้วไปปล่อยตรงนี้ทีเดียวกี่เปอร์เซ็นต์ครับ5 บาท บริเวณแถวนี้ประมาณ โซนแถวนี้กี่บาท ประมาณ7 บาทก็ได้นะครับแล้วไปปล่อยตรงนี้ทีเดียว นะครับ18 7 3 7 2 14ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ 250% หรือว่าคุณจะซื้อแค่ตรงนี้แล้วขายตรงนี้ ซื้อแบบระยะสั้นนะครับคือ ระยะสั้นคือซื้อเมื่อสีเขียวตัดขึ้นนะคือตำแหน่งนี้เมื่อคุณซื้อตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยตัดขึ้นแล้วไปขายน้ำเงินนะฮะคือตัดลงแล้วก็ ตรงบริเวณสีเขียวตัดขึ้นนะครับสีเขียวตัดขึ้นแล้วก็ไปขายตรงไหนครับเมื่อมันตัดสีเขียวตัดลง คือมันจะกลายเป็นเทรดระยะสั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งคุณโอเคไหม นะแค่พูดแค่นี้หลายคนก็เชื่อว่าคุณจะงงแล้วแหละเพราะนั้น เวลาอย่างเงี้ยคุณไม่เป็นอะไรไงแต่เวลาที่คุณไปเจอ sideway เดี๋ยวคุณจะสะอึกนะฮะคุณจะสะอึก นะฮะคืออย่าไปมองแต่เฉพาะกำไรตรงนี้ถ้าคุณดำเนินรูปแบบนี้ คุณก็อาจจะต้องมีสิทธิ์ซื้อลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นจริงๆแล้วคุณต้องหาเงื่อนไขหาทางออกอีกแบบหนึ่งแต่ผมมาอธิบายให้คุณฟังในมุมมองว่า MACD มันถูกผสมอยู่2อย่างนะครับคือระบบระยะสั้นกับระยะกลาง นะครับอย่าพยายามที่จะนำ2อย่างนั้นมารวมกันถ้ารวมกันแล้วเดี๋ยวทางคุณจะตันอธิบายเตือนแค่นี้ นะครับ แล้วก็ต้นกำเนิดของ MACD นั้นเกิดจากอะไร เกิดจาก exponential 2 เส้น 12 กับ 26 เท่านั้น ถ้าคุณจะใช้ชื่อ MACD ก็เลยครับมันหักลบกันแล้วเหนือ0กับต่ำ0เพราะนั้นคุณมาซูมดูคุณจะพบว่าแล้วคุณจะเล่นแบบไหนดีแบบ MACD เนี่ยเขียวอย่างนี้สวยๆหรือจะเล่นแบบนี้คุณอาจออกระหว่างทาง นะฮะอันนี้คุณต้องไปคิดเอง นะครับหรือว่าสมมุติว่าคุณไปเจอสูตรสูตรหนึ่งนะฮะอาจจะ ไปเจอสูตรสูตรหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ใช้ MACD แต่ใช้อย่างอื่นนะอย่างเช่นเป็นสูตรง่ายๆสักสูตรหนึ่งอย่างเงี้ย attach เข้าไปแล้ว นะ เราจะพบว่าเราจับ2สูตรนี้มานอนแนวราบนะครับมานอนแนวราบเพื่อจะพิสูจน์ในแนวระดับ นะอะไรก็ตามที่คุณได้มามันต้องพิสูจน์นะพอพิสูจน์แล้วเนี่ยมันก็ได้จบความสงสัยในใจ นะฮะ จบความสงสัยในใจไปได้นะครับเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสูตรข้างล่างเนี่ยนะสูตรอะไรไม่รู้สักสูตรหนึ่งอ่ะเอามาใส่แล้วก็ สมมุติว่าให้ลักษณะการเกิด กำไร ไปมองดูตรงส่วนกำไรว่ามันไม่ได้ต่างกันอย่างเงี้ยสองอันนี้ใช้ indicator คนละตัวนะครับสูตรคนละสูตร ให้กำไรเท่ากันแล้ว ไม่ต้องมีสีลบข้างในอะไรพวกนี้ นะครับนะ มีความชัดเจนเนี้ยคุณจะเลือกแบบไหน ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ว่าจริงๆเราต้องการอะไร นะครับผมก็ถามกลับไปนะคุณต้องการระบบระยะสั้นหรือระยะยาวผมเอากลับข้างบนนะสูตรข้างบนผมกลับเอา MACD เข้ามาใส่เหมือนเดิม เขียนด้วย indicator คนละตัวครับข้างบนกับข้างล่างคนละตัวนะครับย้ำว่าคนละตัว นะข้างล่างไม่ใช่นะครับข้างล่างเนี่ย มันก็จะให้สัญญาณไม่ได้ต่างกันคือเราสามารถจะเอา indicator คนละตัวมาก็ได้ RSI ก็มาทำได้ นะครับเดี๋ยวผมลองดูหาสักตัวมีไหม RSI นะ ตรงนี้ผมลอง attach เข้าไป นี่เป็น concept RSI ที่ผม attach เข้าไปนะครับการเกิดเขียวและแดงตรงนี้ จะเห็นว่าผมสามารถจะเอา RSI นะครับเข้าไปดูก็ได้ว่า RSI จริงหรือเปล่านะ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็น moving average RSI อยู่นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาต Copy นะครับ เข้ามาใส่นะ ต้องสร้างสูตรใหม่ขึ้นมานะเราไม่ได้เตรียมตัว RSI ไว้เพราะฉะนั้นผมต้องสร้างสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ RSI ลองดูสักตัวนะฮะ อันนี้ทำสดเลย <laughs> นะฮะเอา buy buy นะครับ แล้วก็เอา RSI มาใส่นะครับ ใส่ให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วโอเค แล้วก็ไปเอาฝั่งที่มันเป็น sell นะครับ ที่ขายนะที่เราก๊อปไว้นะ new อีกข้างหนึ่งแล้วตรงนี้เป็น sell นะครับ เอา condition มาใส่ แล้วก็เขียวแดงนะครับ ด้วยคำสั่ง RSI เราจะได้สูตรมาตัวนี้นะครับ เราก็ attach สูตรตัวนี้เข้าไปแล้ว close จะเห็นว่าข้างล่างตอนนี้เป็นสูตร RSI แล้วนะครับ ชัวร์นะฮะ RSI นะครับ ตัวนี้ชัวร์ละคำสั่ง buy RSI นะครับ นี่ โอเค เพราะนั้นเราจะพบว่าข้างบนนั้นใช้ MACD ข้างล่างใช้ RSI ผมสามารถที่จะมาเปรียบเทียบแล้วได้กำไรเหมือนกัน พอๆกัน เห็นไหมฮะ เราทำได้ มันทำได้หมด ปัญหาคือคุณไม่เคยพิสูจน์ไง ก็เลยไม่ได้ค้นพบหรือไม่ได้รู้เรื่องเหล่านี้นะครับ เพราะนั้นนี่ก็คือเป็นมุมมองนะครับ ให้เราได้เห็นนะครับว่าเรามีความเข้าใจในตัวการใช้งาน indicator มากมายแค่ไหนนะ MACD นะครับ แล้วก็ RSI สามารถเขียนสูตรแล้วนะมาเทรดด้วยสัญญาณซื้อขายให้ตรงกันก็พอได้พอทำได้นะครับนะก็โอเคครับ เราก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยลองไปใช้ดูนะเป็นระบบเทรดนะครับ อันนี้ก็ขอสวัสดีครับ